ล่ะ
เป็นไงล่ะกูไม่ได้ เรียนทั้งคู่เลย
You are my one, my only, my love.
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง The Moment Chill ค่ะซึ่งวันนี้เราจะมา
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง The Moment Chill ค่ะ
Reaction น้อยแต่มาก
น้อยแต่มากค่ะ ใช่ ใครเป็นคนร้องคะคุณเจน ซึ่งคนร้องคือใครคะคุณเจน
แดนวรเวทนั่นเองค่ะเป็นเพลงที่พี่หยินกับพี่วอนนะคะมาแสดง MV ค่ะ
ไปดูกันค่ะวิดีอ่ะ
วิหล่อมากลมพัดโชยมา
แสงสวยอ่ะแสงสวย
อุ้ยลูกหมาเอ้ย
แสงอุ่น แสงอุ่น
อุ้ย
เป็นไงล่ะมึงเป็นไงล่ะ
กูชอบหน้าเราอ่ะแบบอุ้ยเรา
เคยมีความรักที่เวียนเข้ามาและผ่านไป
จริงๆคือพี่วอใส่วิกเว้ย
เคยใช้ความรักสิ้นเปลืองกับใครต่อใครไป
โอ้ย
พี่วอใส่วิกเหรอ
มากมายอาจดูเหมือนโชคดีอาจดูไม่
มือพ่อ
ไม่ใช่ละเจน
เดียวดายแต่ภายในใจของฉันก็ยังว่างเปล่า
อุ้ยเสียงเพราะมากเลยพี่แดน
ทำผิดและพลั้งมาสักเท่าไร หลงทางมาไกลแค่ไหนแต่ใจยังภาวนาคงได้เจอกัน ขอใครสักคนหนึ่งไม่ใช่แค่ในฝัน แต่อยู่ข้างฉันในความจริง
อุ้ย
คนพบแล้วว่าเธอคนนี้ คือคนเดียวที่คอยตามหา เฝ้ารอมาแสนนานรางวัลที่มีค่าเหลือเกินแค่ใจหนึ่งใจที่เรียกว่าเธอก็พอแล้วที่ต้องกา
เฮ้ย โผล่มาจากไหนวะ
มึงตื่นไปเรียนเดี๋ยวนี้
ร You are my shining light in the dark.
อุ้ย หล่อ พี่แดนก็หล่ออยู่
My world, my soul and my heart, yeah. You are my everything, the best.
มึงตีกันทำไม พูดเป็นไงล่ะ
เป็นไงล่ะกูไม่ได้ เรียนทั้งคู่เลย
You are my one, my only, my last. คำตอบสุดท้ายที่ทำให้ฉันได้เข้าใจ มีมากแค่
อุ้ย
อุ้ย
ไหนก็เทียบไม่ได้กับหัวใจดวงเดียวในใจฉันเพียงพอแค่เธอก็พอเพียง
หรือเขาฝัน ที่มันหลับไป เอาไปนะ
คือคำว่าน้อยที่แสนมากมายเหลือเกิน
พี่วอ
ยิ่งปีนยิ่งสูงขึ้นไปบนฟ้า
อ่ะน่ารัก
ยิ่งคว้ายิ่งหาไม่เจอ ในคืนที่แสนมืดมิดเมื่อบดบังไว้ถ้าถึงคือดวงดาว ไม่เคยจะไปไหน เพียงหยุดตามหาก็จะเจอ
พี่วอน่ารักอะ
คนพบแล้วว่าเธอคนนี้ คือคนเดียวที่คอยตามหา เฝ้ารอมาแสนนานรางวัลที่มีค่าเหลือเกินแค่ใจหนึ่งใจที่เรียกว่า
อุ้ย
ก็พอแล้วที่ต้องการ
อุ้ย อุ้ย ไม่น่าใช่มั้ง เพื่อนทำงานไม่น่าขยี้หัวกันแบบนี้มั้ง
อุ้ยอุ้ยแกสุด อุ้ยอันนี้ดีอ่ะ
คนพบแล้วว่าเธอคนนี้ คือคนเดียวที่คอยตามหา เฝ้ารอมาแสนนานรางวัลที่
อุ้ย
แปด
มีค่าเหลือเกินแค่ใจหนึ่งใจที่เรียกว่าเธอก็พอแล้วที่ต้องการค้นพบโลกใหม่
คือพี่แดน คือหน้าเหมือนใกล้เคียงกันไปนี่เลยนะแบบ
เออใช่
การได้พบคนคนเดียวที่มีค่าเหลือเกิน
generation ได้เลยอะ
อุ้ย
ใจหนึ่งใจที่เรียกว่าเธอก็เพียงพอแล้วหัวใจ
เฮ้ย
You are my shining light in the dark.
อุ้ย you are my shining light
You are my world, my soul and my heart. You are my everything, the best part.
อุ้ยขาวดำอ่ะ
You are my one, my only, my last.
โอ้ยหัวใจกูระทวยหมดเลยเอาละค่ะทุกคนหลังจากที่เราดู
เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่เราดู MV
เพลงน้อยแต่มากนะคะ
ของพี่แดนวรเวชจบไปแล้วนะคะสิ่ง
คุณนึกว่ามึงจะตอบอ่ะโอเคสิ่งที่และอ่ะ เปล่าอ่ะมึงอธิบายผู้ชมฟังเลยว่ามึงจะพูดว่าอะไรน้อยแต่มากอะไรอ่ะมึงอธิบายเลย
ก็คือตอนแรกค่ะเราจะพูดว่าน้อยแต่มากเรียบแต่โกไฮแฟชั่นแล้วทีเนี้ยมันหลุดขำมา3คนอ่ะเราก็เลยหยุดแล้วไม่พูดแหละ
โก้ใช่ เออ โอเค
ก็คือเราพูดถึงความรู้สึกเลยละกันตัดไปไม่ได้เดี๋ยวมันก็ตูตูตูของมันเองก็คือฉากที่ชอบ
ต่อ เออ
เรารู้สึกว่าชอบฉากแรกเลยที่แบบพระเอกนั่งเศร้าแล้วลมเป่าหัว
อืม
พอเป่าหัวสักพัก
แล้วแสงส่อง
มันตัดภาพไปที่ผู้หญิงคนหนึ่งแล้วทุกคนจะสังเกต
คนหนึ่ง
reaction ของฉันและเจ้ทุกคนจะทำหน้าอึ้งแบบ คุณคือใคร
มาทำไม
คุณคือใคร
อ๋อแต่เราก็
มาทำไมชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย
อะไรช่วยวันบอกแต่ก็
มาจะลวงหลอกหรือจริงใจถ้าอยากเห็น
จริงใจใครอยากรู้พอนั่นแหละแต่ว่าก็คือสุดท้ายเราก็คิดว่าแบบพี่วอจะมาตรงไหนวะแต่เราก็โอเคเข้าใจแล้วค่ะจะเป็นแฟนเก่าหรือใดๆไปอ่ะฉากที่สองที่ชอบค่ะ
ใช่ ใช่ ฉากที่สองที่ชอบนะคะก็คือฉากเป่าเค้ก เพราะฉันรู้สึกว่าเขากำลังจะโตเป็นหนุ่มแล้ว
เสียใจ อ่า
แล้วจังหวะฉากนี้เป็นฉากที่ฉันรอคอยฉันรู้สึกว่าด้อมหมูยอทุกคนต้องรอคอยฉากนี้คือฉากที่พี่หยิ่น
เออ เออ
เอื้อมหน้าไปหาพี่วอก่อน
อ่า
อันนี้เป็นสิ่งที่ฉันรอคอยมานานมากเพราะฉันรู้สึกว่าทุก
เออ
MV หรือทุกการกระทำพี่วอจะต้องแอบชอบเขาและต้องยื่นหน้าไปหาแต่จังหวะนั้นคือหยิ่นยื่นไปก่อนซึ่ง
วอต้อง ชอบ อ๋อ อันนี้ใช่ใช่ไหม
ใช่ซึ่งมันเป็นฉากที่ฉันแบบเฝ้ารอเฝ้าคอยรอคอยจนเหนียงหายไปหมดแล้วนะคะทุกคนก็เลยเป็นฉากที่แบบว่าอุ้ยชอบมากๆแล้วก็ขอนิดนึงแล้วกันคือฉันอะชอบพี่แดนประโยค
อ่า ชอบมากโอเค อ่า
เกือบสุดท้าย
อ่า
ที่บอกว่า you are my shine light in the dark คือเหมือนแบบคุณเป็นแสงสว่างในที่มืดของฉันอะไรอย่างเงี้ยกูเลยรู้สึกแบบเราภาพมันตัดมาเป็นพี่วอกับหยิ่นอะคือใส่เสื้อขาวกับดำอะมันเลยแบบเฮ้ยมันดีมากคือมันเหมือนแบบเป็นหยินหยางที่แยกกันออกไม่ได้อะชอบจัดๆแล้วเจ๊ชอบฉากไหน
อ่า เออ มองเนี่ย ดาม เออ อยากเยอะโอเคส่วนเราอ่ะเราชอบฉากมันจะมีตอนหนึ่งที่พี่วอจะสะบัดเพื่อ
อ้าวกำลังฟังอยู่
<laughs> พี่วออ่ะพี่วอถึงแล้วอ่ะพี่วอเอื้อมมือไปกอดยินอันนั้นก่อนอันนั้นหนึ่งแมทที่เราชอบว่าเอออบอุ่นกันแล้วหนึ่งอันที่แบบว่าคือพอชะนีอ่ะออกไปแล้วจากเซตนั้นที่เขาทำร้ายจิตใจยินอะไรเงี้ยพี่วอเข้ามาแบบประโลมจิตใจหลายอย่างแต่ก็
อุ้ย อ่า อ่าฮะ
ชอบการที่แบบตอนนั้นคือเหมือนเขาละเมอหรืออยากไปกอดยินก่อนอันนั้นแมตช์หนึ่งแมตช์สองเราชอบการที่เขาเล่นกันบนที่นอนอะไม่ว่าจะเป็นการที่แบบ
อืม อ่า เอาหมอนฟาดกัน
กูจะพูดว่าการปั้มกันไม่ใช่การปั้มเขาเรียกการจักรจี้กันนะจักรจี้
จักรจี้ไหมคะจักรจี้ไหมคะเจอยิงเนี่ยจักรจี้ไหมคะต่อ
จะ ไหมคะอ่ะ อย่างเงี้ยจักรจี้ไหมคะอ่ะพอจักรจี้กันเสร็จแล้วก็จะมีการนั่งอ่านหนังสือบนที่มันจะมีพนักพิงกับบนเตียงอะไรเงี้ยอันนี้เราก็ชอบเพราะว่าแบบมันดูละมุนนีอ่ะมันดูแบบว่ามันดูเบามันดูแบบเงี้ยน้อยแต่มากใช่มันน้อยแต่มากมากเลยแค่แบบเขาใกล้ชิดกันแล้วอ่านหนังสือตรงนั้นแต่แบบมันทัดใจเราว่าแบบความรักอะไรอย่างเงี้ยมันน่ารักดีตอนอ่านหนังสือแบบแล้วก็หัวพิงกันนิดนึงอะไรเงี้ยมันดูอบอุ่นมันดูเป็นชาร์จแบตอะชาร์จแบตให้กันอะไรเงี้ยก็ประมาณนี้นะสำหรับการเมาส์มอยน้อยแต่มากนะคะจิบจิบจบจบไปก็ใครที่อยากดู
อ๋อ อ่ะ ละมุนนี อืม ใช่
MV นี้เต็มนะคะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ด้านบนด้านล่างท้ายคลิปนะคะสามารถไปปั่นวิวกันได้นะจ๊ะทุกคน
แล้วก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาว The moment chill ด้วยนะคะ
ก็มีอะไรคอมเมนต์มาใต้ล่างนะคะว่ามีอะไรที่แบบทุกคนชอบจากไหนอีกก็คอมเมนต์มาใต้ล่างพวกเรากันอยู่นะคะสำหรับวันนี้พวกเราไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย